ทางมาถึงนะคะท่านประธานก็จะนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย ด้านหน้านะคะของ ด้านหน้าเลยนะคะเสื้อสีน้ำเงินนะคะเป็น
ใหญ่
สถาน
ในวันนี้ถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่ได้สร้างความประชาชนชาวอำเภอคลองใหญ่รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านและคณะ
ท่าน กระผมขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ทีมงคล เฉลิมพระชน 40,343 คน คิดเป็นร้อยละ 83.78 พบผู้ป่วยรายใหม่ใน 5 ปี ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2567 ย้อนหลังดังนี้ เรียกว่า Early Detection ซึ่งมีการตรวจ 3 วิธีด้วยกัน คือ 1 มหามงคลเฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระชนมพรรษา 6 ลดสาเหตุการเสียชีวิตของสตรีจังหวัดตราด สำหรับ
หัวหน้าส่วนราชการทุกระดับ พี่น้องประชาชน ที่เข้าร่วมกิจกรรมที่รักทุกท่านครับ วันนี้
ประธานชมรมอสม.ตำบลคลองใหญ่ และขอกล่าวสวัสดีกับ พี่น้องชาว อำเภอคลองใหญ่ พี่น้องชาวสาธารณสุข และพี่น้องชาวอสม.ทุกท่าน
สนับสนุนนะคะมูลนิธิมงคลนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิกาญจนบารมีจะลุกขึ้นนะคะและตรวจนะคะของหน่วยที่เทศบาลนครตราดของเราด้านล่างค่ะ
เราจะปิด